ใครที่กำลังมองหารถ Naked Bike 1000 cc อยู่คันนี้แนะนำโคตรจะคุ้มเลยนะครับ ราคาไม่ข้าม 300,000 269,000 บาทเท่านั้น Honda CB 1000R นะครับ รถคันนี้ปี 2020 ที่สำคัญวิ่งน้อยด้วย 13,000 กิโลเท่านั้น มาชมกัน ชิวหน้าสีดำ Ermax นะครับ กันล้มหน้ามีมาให้ของ Evotech Performance การ์ดหม้อน้ำ Evotech Performance นะครับ Crash Bar Higo Baker Spotlight มี 1 คู่ ต่อแยกปุ่มมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูที่สำคัญทีเด็ดเลยครับ ท่อ Yoshimura คาร์บอนนะครับ ท่อนี้เป็นท่อ full นะ ท่อเดิมเรามีให้อีก 1 ชุดนะครับยาง Pirelli Rosso 2 ดอกเหลือๆใช้งานได้เลย รถกริบๆพร้อมใช้งาน มีตัวต่อแยกแฮนด์ Motowolf มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ขับขี่โคตรสะดวกสบาย สีถังไร้ริ้วรอยมากับโลโก้แดง Honda โคตรเท่เลยไม่นี่ สปอตไลท์ต่อแยกครับ ใช้งาน ง่ายๆสะดวกสบาย เลขไมล์13,076 กิโลแท้ๆ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เร้าใจเลย 269,000 บาท ได้ขี่ตัว 1000 ซีซีแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ